วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำในกระถางนะคะ น้ำที่เราแช่ เราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วว่าเราแช่นี้อยู่สี่เดือนแล้วยังไม่มีอะไร วันนี้เรามาดูกันนะคะ ไอเนี่ยสองฝั่งโขง เอาออกมานะคะ เนี่ยรากเขาก็ยังสีขาวอยู่ ก็คือแช่อยู่ในน้ำตลอดเลย เนี่ยมาดูสภาพที่ที่เราทำ ก็ถ้าใครอยากจะลองก็ลอง ถ้าใครมีบอนเยอะๆนะคะ อันนี้ยังเป็นการทดลองอยู่นะคะ ว่าจะได้ผลอะไรยังไง นี่ก็เหมือนกันนี่ นะ เจ้ากรุงไกเซอร์ก่อน ก็ใบล่างเขาก็เสียหายเป็นธรรมดา ส่วนใบข้างบนก็ยังคงอยู่ นี่ค่ะ ก็ปกติธรรมดา แช่เต็มอยู่นะคะ เนี่ยบางต้นก็มีการแทงยอดขึ้นมาด้วย โหน้ำเขาสกปรกมาก อันนี้เจ้าจักรพรรดิ อยู่ข้างในสุดไม่ได้รับแดดเลย ตัวนี้บุพาสวรรค์ค่ะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็เอามาตั้งลงเลย เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเฉาไม่มีอะไร แต่ก็ใบเขาแก่มากแล้วเขาก็สูญเสียธรรมดาอีกเช่นกัน อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมีแตกหน่อขึ้นมาใหม่ ส่วนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สวยงาม ซื้อเอาเขาออกมานะคะ ถ้ามีอีกวิธีการหนึ่งถ้าอยากจะให้เขาสวยตลอดก็คืออยู่สี่ห้าเดือนสามเดือนสี่เดือนมันก็คุ้มแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนเอาต้นนี้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็เอาชุดใหม่มาใส่ได้นะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งส่วนที่ว่าจะอยู่ไปได้กี่เดือนอันนี้เราก็ยังไม่รู้เรายังเป็นการทดลองอยู่ แต่เท่าที่อยู่มานานขนาดเนี้ยอยู่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ส่วนกระถางนี้ มันอยู่ในร่มหน่อยนะคะอยู่ใต้ชายคาสีเขาก็จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ สีเขาจะออกเขียวๆ แต่ก็มีนี่อันนี้อันนี้กระถางที่มันโผล่นะคะก็น้ำครึ่ง อันนี้ท่วม อันนี้น้ำท่วมกระถาง อันนี้ก็ท่วมอันนี้ก็อันนี้ก็ครึ่งเนี่ยมันก็มันก็อยู่ได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนเตยหอมก็ไม่ต้องพูดถึงสวยงามเลยได้ได้ปุ๋ยจากกระถางบอนด้วย ปุ๋ยจากดินกระถางบอนนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า แมงเม่าลง อันนี้เอามาลอง อยู่นานแล้ว เอามาดูที่เราจัดใหม่นะคะ เนี่ยเปลี่ยนมุมเอากระถางข้างในออกมาข้างนอกนะคะ ให้เขาได้รับแสง น้ำก็เปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อย เอามาดูอ่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ เอากระถางเดิมออกไปสองสามกับทั้งตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข้าต้นเข้ามาใส่ใหม่ นะคะสามเดือนสี่เดือนที่เอาออกถือว่าคุ้มนะคะ ไม่เหนื่อยในการยก อันนี้จัดเพิ่มใหม่อีกสองอ่างเลยเต็มเต็มสวยสวยเน้นๆเลยนะคะ